ตัวเองที่เปิดมาเจอ อาจิบหาย กูถามมึงหน่อยแล้วมึงเปิดมาเพื่อมึงอยากดูกูถ้ามึงไม่อยากดูกูมึงก็ไม่ต้องเข้ามานะคะมึงไม่ต้องเสนอหน้าเข้ามานะคะ มึงจะสงสารตัวมึงทำไมก็มึงเสนอหน้าเข้ามาเองมึงจะสงสารตัวมึงทำไมกูไม่เข้าใจ กูถามมึงหน่อยแล้วมึงเสือกเข้ามาทำไม กูว่างไงกูถึงทำถ้ากูไม่ว่างมึงคิดว่ามึงจะเห็นหนังหน้ากูไหมเนี่ย มึงจะเห็นหนังหน้าเหี่ยวๆกูไหมเนี่ย ฮะ แล้วมึงเสนอหน้าเข้ามาทำ พี่ดามันชอบดูพี่ดามันเลยเข้ามาดูก็มึงชอบกูไงมึงถึงเข้ามาถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องเสนอหน้าเข้ามา หน้ากูก็ไม่ได้เหมือนหน้าแม่มึงนะมึงไม่ต้องมาอยากดูกูหรอกไอ้จิ๊บหาย มึงเอาเวลาไปขี้ปะ กูไปขี้ใส่ชามข้าวแม่มึงหรือไงมึงต้องมาว่ากูเนี่ย กูว่างไงกูถึงทำไงกูถึงขึ้นไงถ้ากูไม่ว่างกูก็ไม่ขึ้นหรอก กูจะดมยาดมอะไรจิ๊บหาย จัดมาเลยพี่ดา ไม่ต้องบล็อกมันนะให้มันอยู่นี่แหละ ให้มันเม้นมามึงเม้นมา กูว่าจะลงละ ไม่ต้องบล็อกมัน จิ๊บหายหนังหน้ากูก็ไม่ได้เหมือนหนังหน้าแม่มึงมึงไม่ต้องมาอยากดูกูหรอกอีเวน ปากมึงนี้มันแดกขี้นะมึงไม่สมควรแดกข้าวนะเนี่ย มึงว่างนักมึงก็ไปเห่าที่อื่นไปนิโอแม่บอก นี่มาเห่าแถวนี้ขอร้องนะ กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่นะไม่อารมณ์ไม่ดีหน้าตาเหมือนหน้าตากูนะเพราะว่าน้ำท่วมบ้านกูนั่งกวาดเมื่อกี้กูเหนื่อยนะมึงให้กูด่านะกูก็เหนื่อยอีกนะเนี่ย มึงนะปากไม่ดีนะมึงนี่ไม่ได้ตายก่อนวัยอันควรหรอกชิบหาย มึงคิดว่ากูถ้ากูไม่ว่างนะกูไม่ว่างกูก็ไม่ได้มานั่งเข็นหน้ากูพูด ล่ำลี่ล่ำไรอยู่นี่แหละ อีเวน มันมึงดูดิมึงดูหน้ากูดิเหมือนหน้าแม่มึงไหมมึงไม่ต้องอยากดูกูหรอก ปากมึงเอาไว้กินข้าว ชิบหายหรือว่ามึงไม่มีข้าวแดกมึงแดกหญ้าหรือไง สมองมึงมีแค่นี้ กูว่าจะลงไลฟ์แล้ว ไอ้พวกเวรเนี่ย พวกปากไม่ดีเนี่ย พวกปากหมาเนี่ย พวกแดกหญ้าไม่ได้แดกข้าวกูว่า กูอดอดอยู่ว่าจะไม่ด่า ไม่จะไม่ว่านะ ด่ามากนี่ขายของไม่ดีชิบหายเวรกรรมกูอีก เป็นเพราะมึงแท้ๆเลย เดี๋ยวถ้าวันนี้นะกูขายไม่ดีนะพรุ่งนี้กูจะมาด่ามึง กูจะบอกให้ คนออกสวย หาว่าเขาสวย ไม่เท่าเขาละสิ หน้าบ้านปู ขี้หน้าบ้านปู มากิน แน่นี่โอ กูขี่บ่อยไปกินขี้บ้านแม่ไป วันนี้ไปหาแม่อัญญาเลย แม่อัญญา ไม่ต้องมาเสนอหน้าบ้านกูหรอก กูขี้เกียจด่าหนึ่งไปหาแม่ แม่มีเวลาด่า เพราะกูไม่มีเวลา เวลากูมีอันน้อยนิด ชิบหาย ไปเลยนะพรุ่งนี้นะ มึงไม่ต้องมาบ้านกูนะ ขอร้อง กูขี้เกียจด่า กูไม่มีเวลา กูไม่รู้จะสรรหาคำด่ามาจากไหน ไปน้องนิว จัดไปน้องนิว เวง ไอ้พวกเนี้ย สมองมันไม่พัฒนา มันแดกขี้มันไม่ได้แดกข้าว เดี๋ยวน้องจับมันมาล้างเท้า ฮ่าฮ่า ไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวกูเต้นอีกนะ ถ้ากูเต้นอีกกูเห็นเนี่ยกูจะไลฟ์แม่งยาวๆเลยนะ ไลฟ์จนไปขายของหนึ่งเดียว ที่บ้านส้วมเต็ม